สวัสดีค่ะ มาออกกำลังกายเพื่อเสริมเสริมสร้างสุขภาพกันค่ะ ในวัยสวอย่างนี้เราก็ต้อง ขยันออกกำลังกายหน่อย วันนี้เราก็จะมาสควอตในแบบของสูงวัยเบาเบาค่ะทุกคน พักก่อนสัก หนึ่งวินาที ทีนี้เราก็มาสควอต เบาๆ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะปิดคลิปแต่ว่าเรายังจะสควอตต่ออยู่ เพราะว่าถ้าทำคลิปไปยาวก็คนดูเบื่อเนาะ ในการสควอตเราจะได้ทั้งกล้ามขาแล้วก็ ตูดเด้งด้วยแต่ว่าเรา เอาแค่ความแข็งแรงพอค่ะ เรามาสควอตต่อค่ะแต่ว่าเราขอปิดคลิปแค่นี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาติดตามค่ะ